อันนี้ก็พามาชมเจ้า Toyota MRS สีเหลืองคันนี้นะครับ มาดูบอดี้ภายนอกกันนะครับ นี่ฮะ อันนี้ สีเหลืองสวยสด ดิสเบรก Brembo นะครับ ด้านหน้าดิสเบรกเต็มล้อแม็กกันเลยนะครับ สีแดงสวยสด มาดูด้านหน้า ด้านหน้าครับไฟหน้าสีเหลืองเข้ากับ บอดี้รถเลยนะครับ สวย มาดูด้านในด้านในจะเป็นเบาะหนังแท้ เบาะหนังแท้ ภายในก็จะมีคาร์บอน เคฟล่านะครับ จอวิทยุก็จะเป็นของ JVC นะฮะอันนี้ แต่งมา ก็จะเป็น Engine start กดสตาร์ทได้เลย เก๋ๆครับ รีโมทก็เป็น Keyless Go เดินออกห่างตัวรถรถล็อกเรียบร้อย เดินเข้ามาใกล้รถรถก็เปิดให้นะครับ ตัวนี้จัดว่าออปชั่นเต็มกันเลยทีเดียวใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ จัดกันได้เลยนะครับตัวนี้ ตัวหลังคาก็จะเป็นเปิดปิดไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้พอเรากดปุ๊บมันก็จะ หลังคาก็จะเปิดปิดฝา ปิดไฟฟ้า หลังคาก็จะเปิดปิดไฟฟ้านะครับ โอเคเรียบร้อย มาดู ข้างในกันต่อนะครับ มาดูบอดี้ภายนอกกันนะฮะนี่บอดี้ภายนอกสีเหลืองสด สวยงามครับดิสเบรกเต็มจานเลยนะครับของ Brembo นะฮะ เต็มดิสเบรกเลยดิสเบรกหลัง Brembo เหมือนกัน จานใหญ่ครับสีเหลืองสดเปิดประทุนใครที่มองหารถตัวนี้อยู่ จัดได้เลยนะฮะ ท่อเสียงก็คือบึ้ม เสียงคำรามบึ้มบึ้มเลยฮะ เดี๋ยวเบิ้ลเสียงให้ฟังเดี๋ยวลองฟังเสียงกันนิดนึง รู้ว่ามันบึ้มแค่ไหนนะ เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียง นะบึ้มบึ้ม เบาะหนังแท้ตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทนะฮะ Keyless Go นะครับตัวนี้ เราจะสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทได้เลยนะครับ นี่ครับกด ล็อกแล้วก็ กดปุ่มนี้แช่นะครับ ปุ่มนี้แช่ไว้ เครื่องก็จะสตาร์ทขึ้นเองเลยนะฮะ นะ แจ่มไปเลยครับ